สวัสดีครับ พบกับผมทีเด็ดเอวันนี้มีฟุตบอลมาฝากกัน 2 คู่อีกเช่นเคย คู่แรกเป็นคู่ระหว่างวิกตอเรียพิกเซนเปิดบ้านรับการมาเยือนของสลาเวียปรากในศึก ฟุตบอลเช็ก ครับ วันนี้พวกเขาเตะนัดเดียวครับเป็นนัดชิงจากสถิติที่ผมไปเช็คมานั้นเป็นสลาเวียปรากที่ทำได้เหนือกว่าทั้งเหย้าและเยือนวันนี้ เปิดราคามาที่สลาเวียปรากต่อปปวันนี้ผมให้ต่อเสมอสลาเวียปรากผมมั่นใจว่าสลาเวียปราก ชูถ้วยอย่างแน่นอนครับ ให้ต่อเสมอสลาเวียปรากส่วนคู่ที่ 2 เป็นคู่ระหว่างมัดโมเปิดบ้านรับกันมาเยือนของ เอลบ็อกนั้นพวกเขาสถิติช่วงนี้ไม่ค่อยดีนักสักเท่าไหร่จากสถิติที่ผมไปเช็คมาของการออกมาเยือนของเอลบ็อกนั้นไม่เคยชนะมัดโมเลยแม้แต่เกมเดียว ด้วยประตูที่เป็นต่าง มากกว่า 2 ลูก และวันนี้พวกเขาได้เปรียบในการเตะในบ้านของมัดโม เด็ดราคาเปิดมาที่ครึ่งครอบลูกวันนี้ผมให้ต่อมัดโม ครึ่งควบลูกรอลุ้นกินเต็มครับ หลังจากจบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผมอ่านขอฟุตบอลในครั้งต่อไปขอบคุณครับ